พี่น้อง ดีหยกคนปู อายุ กับรถน่าจะรุ่นคราวเดียวเดียวกันพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง โอ้ฝนจะมาแล้วครับเก็บทางกันพี่น้อง เก็บทางให้สิบล้อก่อนเพราะว่าฝนจะมาแล้วมั้งครับ เฮ้ยไป นี่น้องนี่สองกองครับ เออ วันนั้นบอกว่าขึ้นคันตัวนี้ถึงหกทุ่มมาครับโอ้ไม่ได้มาถ่าย คันตัวนี้คันกันนาตัวนี้พี่น้องเออ สองกองแล้วครับนี่สองเที่ยวสิบล้อพี่น้องดู สองที่หมดพี่น้อง โอ้ย เออพี่น้อง ตกแน่นอนครับฝนตกแน่นอน มืดมาแล้วครับพี่น้องมืดมาแล้ว ตรงนั้นน่าจะฝนตกแล้วครับนั่นเห็นไหมครับนี่ เห็นสายฝนแล้วพี่น้อง ก็วันนี้ก็ร้อนมากครับ อือ ดันแบบนี้ก็คือดันจะให้ โคลนด้านล่างอ่ะพี่น้องสไลด์ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ดินแห้งจะมาแทนพี่น้องนี่ ถ้าถมน้ำไม่ดันอย่างนี้พี่น้องโคลนมาอยู่ด้านล่างครับนี่ เพื่อไม่ให้รถมันจมครับ นี่ดันบีบตมไปด้วยพี่น้อง นี่ครับนี่เห็นไหมครับ ไม่ใช่ขับเป็นอย่างเดียวครับพี่น้องขับรถพี่น้องมันต้องมีประสบการณ์นะครับผม โอ้ ขอเรียกว่าดันแทงตมครับนี่ นี่ครับก็ ยกขึ้นทีนี้ นี่ครับ ดันแย่ไปแย่ไปเรื่อยว่าเหยียบขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องมันจะแน่นครับ ดันมาเลยปะ นี่พี่น้อง มีรถแทรกเตอร์รับหน้างานก็จนจะแน่นด้วยครับพี่น้อง บดอัดด้วยบดอัดในตัวมันก็จะแน่นครับ เออมาแล้วพี่น้อง สวนมาแล้ว ตัวนี้ทำตอนกลางคืนนะครับนี่เห็นว่า น่าจะ ยื้อด้านล่างขึ้นมาครับนี่ ลมแรงมาแล้วพี่น้อง เหยียบบดอัดไปด้วยครับนี่ เห็นไหมครับ เวลาเราไปใกล้ๆไม่ให้ดินสไลด์ครับเพราะว่าด้านล่างมันไม่มีโคลนแล้วพี่น้องเอาว่าเรา ดันโคลนออกไปแล้วพี่น้องดันเสียบลงไปแล้ว ดันแทงลงไปแล้วพี่น้อง ลมมาแล้วพี่น้องลมมาแล้ว อ้าวมาแล้วพี่น้องมืดมาแล้วนู่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สิบล้อจะทันหรือไม่เนาะ ป๋าหลบก่อนป๋า ให้สิบล้อก่อนเพราะว่าฝนมาแล้วป๋า ป๋าหลบก่อนป๋าหลบก่อน โอ้ จัดหนักจัดเต็มเลยครับพี่น้อง โอ้ ดูมาอย่างนิ่มๆพี่น้องขนาดใส่ไม่ใช่มาน้อยๆนะครับนี่ โอ้โห จัดเต็มเลย เอาเมื่อใช้บัตรละวันนี้ รถดินไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย ดูแล้วกันครับ วิ่งหน้างานปิดพี่น้องใส่เยอะได้ สั่งงานคิวครับใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งเสร็จเร็วครับพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บสุดซอยสุดซอย มาแล้วมืดมาแล้ว ย่องย่องครับค่อยๆย่องย่องนะครับ โอ้ นี่ ตัวเฮกเตอร์บดอัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเพราะว่า ดัน แทงตมลงไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเพราะว่าตมมันสไลด์ออกไปเรื่อยๆแล้ว การทำงานพี่น้อง สิบล้อก็ถอยเหยียบไปได้เพราะว่าเฮกเตอร์ก็บดอัดไปด้วยแล้วพี่น้องโอ้ลมแรงแล้วพี่น้อง ดินแถวนี้วิ่งง่ายอยู่แล้วพี่น้อง ฝนตกผ่านหน้าวิ่งได้อย่างเดียวมันเป็นดิน ดินทามครับ ดินมันปู มาแล้วปลามาแล้ว กายแล้วกายไปแล้วกายแล้ว มืดมาแล้วพี่น้อง เวลาเดิม เวลาเก่า นี่เหลือไม่เยอะนะครับ ไส้กลางเหลือไม่เยอะครับผม ถือว่าเร็วมากครับ ตอนนั้นสิบล้อเจ็ดแปดคันเนี่ยพี่น้องแล้วก็แมคโคร สี่ห้าตัวตอนนั้นมีแดดแล้วก็มีงานพี่น้องเราไม่ได้มาถ่ายให้ดูแล้วก็รถเกต รถบด เพื่อทีมงานนี้เครื่องมือครบครันนะพี่น้องงานเดี๋ยวออกเร็ว วางแผนดีครับ มีเป๊กมีอะไรด้วยครับอ่านแบบอ่านอะไร ตอกเป๊กอะไรเรียบร้อยครับ นี่แหละฝีมือครับ ฝนตกถึงหยุดพี่น้องฝนไม่ไม่ลงเม็ด ทำงานต่อครับ ฝนลงเม็ด ถึงค่อยหยุดพี่น้อง มืดอย่างนี้ทำอย่างเดียวพี่น้องดู ตัดเหล็กตัดอะไรด้านล่างหมดพี่น้องมัดเหล็กมัดอะไรหน้าที่ใครหน้าที่มันครับ